สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด carbonara เห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้อง ส่วนผสมจ้า หัวหอมพี่น้อง หัวหอมซอยจ้า เห็ดผึ้งหวานที่เราไปเก็บมาจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานสดๆจ้า กระเทียมพี่น้อง อันนี้ก็เบคอนพี่น้อง ส่วนผสมมีแค่นี้จ้า แล้วก็มีเส้นพี่น้อง เส้นสปาเกตตีเนาะ เส้นหยังก็ได้จ้าสปาเกตเส้นสปาเกตตีแล้วก็น้ำซอสนี่เลยพี่น้องนี่จ้า โฆษณาให้เพิ่นก็ได้จ้าโฆษณาสิได้เข้าของฉันเนาะ นี่จ้า มีซอสปรุงก็เจ้าปรุงมาเรียบร้อยพี่น้อง carbonara พี่น้องเห็ดผึ้งหวานจ้า ตามที่เคยไปกินก็สิมีแต่เห็ดอันอันแชมปิญองพี่น้อง มีกล่องพิเศษสปาเกตตีพี่น้อง จ้าเส้นสปาเกตตีพี่น้องเส้นสปาเกตตีเนาะ เฮ็ดจาก ข้าวอันนี้พี่น้องนี่จ้าของคนเยอรมันเพิ่นจ้านี่ สปาเกตตีต้มซอสนี่จ้าส่วนผสม เมนูนี้บ่ค่อยเกสนเท่าใดพี่น้องเกสนอยู่อันนี้ก็มีหัวหอมแค่นี้เนาะนอกนั้นมีแต่มีแต่ไขมันทั้งนั้นเลยพี่น้องเพิ่มไขมันจักหน่อยจ้า จ้าเดี๋ยวก็มาเตรียมผัดกันเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมผัดอัน หัวหอมจ้า เบิ่งส่วนผสมไปแล้ว ผัดหัวหอมให้เหลืองพี่น้อง จั่งสิเอากระเทียมลงไปจ้า บ่บ่บ่หมายถึงว่าเหลืองนั่นดอก ให้สุก อืม ให้สุกพี่น้องสุกจ้า แล้วก็จะมาเอาหมู เบคอนลงไปจ้าพี่น้อง มันนี่พี่น้อง สุกๆจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาร้อนรับชมกันอันอีกจักหน่อยจ้าต่อจ้าพี่น้องหัวหอมเขาก็ผัดได้ที่แล้วเนาะสุกเรียบร้อยพี่น้อง กระเทียมลงไปเลยจ้าพี่น้องบัดนี้กระเทียมอุ้ยพี่น้องเอ้ย กระเทียมลงไปพี่น้องฉันเฮ็ดมือเดียวเนาะกระเทียมกับอัน หมู เบคอนจ้า พี่น้องขออนุญาตเด้อ จ้ากระเทียม เทียมพี่น้อง ขออนุญาตหยุมจ้าพี่น้องหยุม เบคอนมันสิหลายโพดนะพี่น้องฉันก็เลยอันจ้าลงไป ผัดจ้าพี่น้อง เบคอนมันสิหลายโพด กินกับฝรั่งจ้าพี่น้อง ผัดจ้าพี่น้องจะเร่งไฟ เร่งไฟให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้าเบคอนพี่น้องซอยเป็นนี้ล่ะที่จริงมันสิแผ่นยาวๆนะพี่น้องเนาะ เราก็ซอยจ้าเอาบาดนี้เมนูนี้บ่ค่อยสุขภาพเท่าใดพี่น้อง เป็นหลายแล้วเฮ็ดกินเองหมู หมูเนื้อเขาเจ้าหวงขนาดใดอยู่ร้านพี่น้องเอ้ย มีแต่อัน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  เส้นจ้ะพี่น้องเราเฮ็ดกินเองเราประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง แล้วฉันสิเร่งไฟจักหน่อยพี่น้องเจียวกระเทียมผัดใส่อันนี้ดีๆเนาะ คิดว่าใส่บดเลยแล้วพี่น้องเอาใส่บดเลยเพราะว่าได้หั่นแล้วเนาะ เดี๋ยวสิขอเร่งไฟจ้ะพี่น้อง แล้วมาเบิ่งกันฉันสิใส่เห็ดผัดสุกเรียบร้อยแล้วฉันสิใส่เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง จะมาลงหม้ออีกบัดนี้พี่น้อง มาลงหม้อง่ายๆจ้ะพี่น้องบ่มีหยังมากมายเครื่องปรุงพี่น้อง ก็จะปรุงมาเรียบร้อยซอสสำเร็จรูปมาเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะง่ายๆเลยจ้ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวจะขอผัดกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาชมกันต่อจ้ะพี่น้องต่อฉันผัดอันอันหัวหอมกระเทียมเรียบร้อยสุกเรียบร้อยเนาะพี่จ้ะพี่น้อง จ้ะถึงเวลาใส่เห็ดผึ้งหวานเลยจ้ะพี่น้อง ตอนที่พี่น้องผัดพี่น้องใส่อันพริกไทยลงไปนำด้วยจ้า ใส่พริกไทยลงไปนำจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง หอมหอมหลายๆพี่น้อง <laughs> กินเรียบร้อยก็อัน หอมเนาะพี่น้องมันช่วยระบายนะพี่น้องเนาะ เห็ดผึ้งหวานก็ได้สมุนไพรมากมายพี่น้อง ได้สุขภาพหอมช่วยผ่อนคลายพี่น้อง ผัดต่อไปจ้ะเดี๋ยวอันซอสเขาสิเอาลงอันที่หลังจ้ะฉันฉันขอผัดเห็ดผึ้งหวานก่อนให้เรียบร้อย ซอสเขานั่นล่ะซอสที่อันในกล่องรูปสำเร็จรูปอะจ้ะพี่น้อง ผัดไปจ้าพี่น้องผัดเห็ดผึ้งหวานสุกจักหน่อยเนาะ มันจะเร่งไฟพี่น้อง carbonara เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ซอสเต็มๆจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ฉันมักอยู่นะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อย บ่ค่อยเพื่อสุขภาพเท่าใดจ้ะมีเกสรมันมันมันพี่น้อง มันมันแต่ก็โอเคเนาะพี่น้องกินเขาก็ไปย่างเขาอยู่ดอก โอเคจ้ะ รอฟังเบิ่งรอเบิ่งจ้ะเดี๋ยวขอผัดเนาะเร่งไฟจ้ะ ขอผัดให้หอมพี่น้อง ผัดหอมๆก่อนจ้ะพี่น้องแล้วจั่งเอาไป ลงหม้อ ขออภัยเด้อดังๆพี่น้องเดี๋ยวมารอชมในหม้ออีกเทื่อนึงเด้อ ผัดเห็ดเห็ดผึ้งหวานให้สุกก่อนจ้าจ้าพี่น้องซอสซอสอยู่ในกล่องเมื่อกี้นี่จ้า เขาก็เอาออกมา ออกมาเติมน้ำไปน้อยนึงจ้านี่ซอสเขามาอุ่นให้มันสุกๆจ้า อุ่นดึกนั่นจักหน่อย ให้มันอุ่นจ้า เดี๋ยวเขาก็มาเติมอันเดี๋ยวเด้อจ้าพี่น้องมาทางนี้ จ้าเดี๋ยวเรามาเติมอันหัวหอม หัวหอมกระเทียม เห็ดผึ้งหวาน ที่เราผัดไปเมื่อกี้นี่จ้า ลงไปพี่น้อง ใส่หม้อพี่น้องมันจังอันนั้นฉันบ่เอาใส่กระทะพี่น้องฉันขอผัดแค่นี้นะจ้าเดี๋ยวเอาใส่หม้อรออันนี้รออันนี้อุ่นๆจักหน่อยพี่น้อง รออันนี้อุ่นจักหน่อยเพราะเกะกองเนาะซอสสำเร็จรูปพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่สำเร็จรูปเฮ็ดเองก็ได้จ้าพี่น้องง่ายๆ carbonara แต่ว่าอันนี้มันได้ครบรส carbonara เนาะในนี้ก็สิมีหมูอันเบคอนหลายๆพี่น้องอยู่ในนี้ กับซอสครีมเขานั่นล่ะจ้า เดี๋ยวจ้าเนาะเรามาเดือดแล้วฉันสิตักใส่จานแล้วสิมาเว้าเรื่องเส้นอีกจ้าพี่น้องโอเคจ้าจ้าพี่น้องเส้นเฮานี่ฉันบ่ได้ต้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เส้นนี่ง่ายๆใครๆก็ทำได้พี่น้องเส้นเนาะจ้า ต้มน้ำเดือดๆพี่น้องต้มน้ำเดือดๆเรียบร้อยแล้ว ต้มเส้นประมาณเจ็ดนาทีตามซองที่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะฉันผสมเส้นดำเส้น เหลืองใส่ปนใส่กันพี่น้องจ้า เส้น หยอกเกลือลงไปน้ำจักหน่อยจ้า ผู้เพิ่นบ่มักเนยก็ใส่น้ำมันจ้าเพราะว่าให้เส้นมันติดกันเนาะ อันนี้ใส่เนยพี่น้องฉันใส่เนย โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจัดจานให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะจ๊ะกันเนาะแก เนาะจ้าเนาะ จะเสียนนี่ซื้อก็เสียบแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวพี่น้องไปย่างปลามา <laughs> จ้า พี่น้อง ซอสที่เขาเทลงไปจ้าแล้วก็เห็ดเผิง เห็ดเผิงหวานอันหัวหอมกระเทียมที่เขาอัน ผัดว่างั้นนะจ้ากระเทียม เอามาลงหม้อเลยจ้าพี่น้องลงหม้อสิจ้าพี่น้อง อุ่นๆไปจ้าเห็นบ่ซอสเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ ได้ซอสสดๆเลย carbonara เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ไปกินก็มีแต่เห็ดอันแชมปิญองเนาะพี่น้องเนาะจ้า ได้รสได้ชาติมากเลยบ่มีเครื่องปรุงหยังเพอซอสสำเร็จแล้วฝรั่งก็บ่มีกินผงชูรสชูรสคือเฮาดอกพี่น้อง อืม แค่นี้จ้าเรียบร้อยเนาะซอสเนาะ ง่ายๆเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวตักใส่จาน เทพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แม่หมายอุดรนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมรับฟังพี่น้องอู้ซอส carbonara เห็ดผึ้งหวานพี่น้องเลิศค่ะ ใส่พริกไทยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะอาหารฝรั่งเพิ่นใส่พริกไทยหลายจ้า จ้า เฮ็ดสู่สามีกินเด้อจ้าผู้ใดไปเก็บเห็ดมาเมียฝรั่งจ้า เจ้าเฮ็ดกินดีกว่าเฮาอีกเพราะว่าอยู่เนาะ จ้าประมาณนี้ล่ะจ้า โอเคได้จ้าได้ซอสได้ได้ซอสหยังเราไปราดเอาพี่น้องเดี๋ยวสิขอใส่กระเทียมอีกจักหน่อยเออ พริกไทยจักหน่อยจ้า โอเคจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมรับฟังเนาะ carbonara เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า